วัสดีครับพี่น้อง มาฮอดกองถ่ายแล้วนะครับ สู้ชีวิตเด้ข้อยก็ได้ ห่างจากงานประมาณ 2 โลกว่าๆ ดีอ้าย ดีครับ มิวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
มา เดี๋ยวเราจะแบบถ่ายแล้วก็แบบ ถ่ายมุมกล้องรวดเร็วเลย
สวัสดีค่ะ อู้ นางเอกมิวสิก
อันนาฬิกาเนี่ยบ่เอา
เอาบทมาหนูจะ
ที่ปากเนาะ มันบ่คือคนบ้านนอกเด้
เออ มันคือคนบ้านนอก มันควรมีคนมีฐานะ
เพื่อนมา มาเลยค่ะ เดี๋ยวขอบีบบทก่อน
โอเคค่ะ
อ้ายมีหมู่สองคน บัดนี้เขาสองคนที่กำลังจะไป ปลูกยังไปหน้าไปไฮ่นี่แหละ เออ ย่างมา มีความสุขคุยกันกับหมู่ ไอ้ผู้สาว เพื่อนก็จะ เอ้า ผู้ใดรถเสียน่ะจ้ะ ก็ต้องบอก ย่างเข้ามาใกล้ๆ ดีแล้ว รถเป็นยัง ไปซอยบ่ครับ ประมาณนี้อ้าย
ยัง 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 ขอ
รถเป็นหยังไปซอยบ่ พวกเขาหันหน้ามา อ้ายก็เป็นตลก ขอบคุณมากเขาแบบ รถเป็นหยัง
หมอนอิง เคลื่อนฟิตสตาร์ทติดง่าย
วันนี้รถเสียค่ะ
เอารถมาห่าง รถมาห่างใส่แดดแถมหมอนเอ้ย รถมาห่างใส่แดดคักหมอน
เขาสตาร์ทเลยแล้ว เขาก็แบบเอาทิชชู่มาให้เจ้าซับหน้า ขอบคุณ เขาก็ขอบคุณ แล้วก็แบบว่า ยิ้มว่าเขายิ้มให้เจ้าของนั่นยิ้ม มักเขาหลาย แล้วก็จะเก็บเรื่องนี้นี่ เอาไปไฮ่ไปนา ไปคิดฮอด เห็นนั่นน่ะเขา ก่ายหน้าผากเสร็จ เฮ้ย คิดฮอด เฮ็ดหยังบ่มาเฮ็ดหยังก็อมยิ้ม อมยิ้ม เป็นกันอยู่ในหมู่บ้าน ไอ้หนูก็มีปีๆ เลยที่จะพาไปอยู่ เราทำกันเป็นแฟนที่ในหมู่บ้านก็คือไอ้เฮ็ดงานที่ไส เจ้าก็เติมตอบไป ตอบ อ่ะ เติมไปล่ะ เขาก็บ่ได้ เขาก็ถามซื่อตามมารยาทที่เจ้าเคยซอยเขา บัดนี้ก็ เขาก็ เออ ถามว่าไอ้เฮ็ดงานที่ไหน ยิ้ม บัดนี้ก็ เอาบ่รู้แค่เขาไปเห็นอัน เขามากับผัว อีกเที่ยหนึ่ง เออ เห็นเขามากับผัว เรากว่าจะฮู้ว่าเขามีผัวน่ะ ป้าเจ้าของร้านที่เขาสิไปซื้อของ ผัวจะแม่นงาม ไอ้ผัวจะแม่นงามแล้วล่ะ เขาพวกนั้นนะเขาจะมันร้อนอะไรที่
ตอนนี้เราถ่ายทำแล้วครับ
แหกปากว่าผัวจะมันร้อนเพราะเขาได้ยินคำนั้น
เทคแรกของวันนี้
ยืนบ่อยู่วันนี้สิล้มล้มทั้งยืนพอกลับมาบ้านเราก็
คือมันลิง
เขียนศีลข้อ 3เขียนเบิดน่ะเขียนก็ขีดว่าศีลข้อ3กาเมหยังน่ะขีดเขียนได้แล้วก็แบบทั้งเมียนอนกินก็บ่ได้นอนก็บ่หลับเนี่ยแหมแบบ
รถเสียนะครับ
ฮักก็ฮักเขาศีลก็ข้อ 3เฮ็ดจั่งใดหมู่
กำลังบีบบทอยู่นะครับ
คือไกลแต่น้ำเขา
ก็ หมู่ บักหนึ่งก็ยุบักหนึ่งก็ห้ามเจ้าเข้าใจอารมณ์บ่บ่พี่เอาเลยพี่มันบาปเด้เพื่อนเอ้ยเอาเลยก็สิอารมณ์ประมาณนี้ล่ะ
เดี๋ยวค่อยเป็นผู้อยู่เอง
เออ บัดนี้ขอบตาดำนอนบ่หลับคิดฮอดเขาหลาย ภาพ บัดนี้ภาพก็คิดไปเห็นคำว่าผัวจั่งแม่นหล่อเนาะล่ะแบบอันคิดไปเห็นแม่เงียบป้านั่นเว้าแฮ่งหามีหานอนแฮ่งสิตายบ่สิตายเป็นบ้าอีหลี เป็นบ้าหมู่สิไปหามไปโรงบาลบ้านั่นล่ะ อารมณ์คือแบบ แค่เห็นเขาเว้านำก็คิดว่าเขาสิ เออของมัน
พี่เอาบุหรี่ไฟฟ้าต่อผู้กอง
กินมีไหมบุหรี่ไฟฟ้ามีไหมคะ
เอาเลยลูกพี่
พี่เล่ ประมาณนี้พี่เดี๋ยวหนูจะรีบไปที่ละรอบแล้ววันหนูบอกภาพร่วมให้เจ้าฟังคือเดี๋ยวแบบ
เป่าข้างในเลยลึกๆโอเคเอาโฟมลงอีกครับ ไปผมต้อง speed and action
แล้วมันยังอยู่
นั่งเป่าเออเอ็ดละ
ไป
เครื่องอาจสิเหม็นนะจักหน่อย
มันเป็นปัดควันแล้วก็แบบ ยัง เช็คว่าโทรศัพท์ก็แบบ มันจะได้แบบ บีบน้องแล้วบอกแล้วน้องจะเล่นยาวได้เลย
พระเอก MV สอนพระเอก MV
กระดุมคือนี่ต้องรุดแม่นบ่ครับกระดุมเท่เด้
ฮ้อนเนาะก็ต้องปลดกระดุม
งานคนแย่มันฟ้องปะ
คิมเอแม็ก
คือบอกง่ายๆนะฝากพี่น้องเลยเนาะ
เอาน้ำทั้งแดงเอาน้ำใส่ถังเอาน้ำพวกน้ำมัน
มื้อนี้ถ่าย MV มื้อนี้ถ่าย MV วันที่ 18 ปล่อย
น้ำเป้าใส่ถังพร้อมเพื่อพี่ๆเขา
วันที่18ปล่อยทางช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้พร้อมกันเคลียร์โลก เคลียร์ ทัวร์
ว่ามันเครื่องขึ้นบึ้งแสดงว่าอย่างว่า
แต่ยังคือวางซั่น
อย่างว่า
ควันขึ้นเครื่อง ควันขึ้นควันขึ้นเครื่อง
อย่างว่าอย่าง
ยางหัว
เจ้า
มันเกี่ยวกันวะ ผมบ่เข้าใจมันเกี่ยวกัน
มาพี่
ไม่มีคือแต่งหน้าเลิศแท้มื้อนี้
เดี๋ยว นะครับพี่หมิวแกสวย
เขา
แต่งหน้
ตลอด
จะได้
ามาใส่แดดเหรอ
เนี่ยเขาเวลากรีดใส่ทุกคนจะได้รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรมันสวยให้อภัย
ไม่น่ากลัวใช่ไหม
ใช่
แกน่ารัก
ปกติบ่แต่งหน้ามาเด้อ
ปกติข่อยก็บ่ค่อยแล่นไปกองถ่ายแต่ข่อยก็ฮ้อน
นอนนี่
แต่อันนี้มันไกลบ่
มันไกลเทิงเป็นไอ้มอดก็เลยมาเป็นพิเศษ ดาราช่องข้อยเนาะข้อยบ่มาได้จั่งใด
อย่าลืมพี่น้องวันที่18นี้ครับปล่อยแล้วครับ ที่ช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ด
มันเป็นปักควันเหมือนเดิมเลยปักควัน
ไว้กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์
รถที่หมอนอิงห้าง
ให้คลิปหลายๆให้เพลงนี้ขอติดหนึ่งมาแรงเลยเนาะ
ติดอยู่แล้วครับ FC สาวน้อยผมเชื่ออยู่แล้ว ได้แก้ผ้ากันย้อน FC สาวน้อยครับ
อันนี้เงาะมีหยังเมาไปป่ะเนี่ยติดหนึ่งมาแรง
ยังเพิ่นบอก
นี่
ป๊าดครีมกันแดดต้องเข้าละหมอนเอ้ย
โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้
ฝากกัน
เอา
บอกก็ฝากแม่งก็ติด
จะฮ้อน รถห้างมาห้างใส่แดดคัก มันก็บ่ได้สมมุติมีแดดก็บ่มีแสง
ลบสีแดงให้เพิ่นเห็นก็
เอาเสียมมาหยังก่อนนี่
พุดแง่
เอามา
พี่ก็อินพูไปกันได้เลยนะเป็นแบบว่าเนี่ยนะ เออหยอกเบิ่งเบ้ากันนั่นก็ไป
อี ไอ้สิว่าหมู่ก็บ่คือหรอก
เอาข้อยคือแต่งตัวบ่คือไทบ้านแท้
ฮะ ก็เอิ้นลูกพี่แหม
นะ
<chuckles>
ก็แบบเฮ้ย
ไม่รู้
เอาเลยลูกพี่ผู้งามยังนี่ตัวเดียวนี่
เพราะหูว่าเขามีผัวแล้วผู้นึงก็เป็นคนหาผู้นึงเป็นผู้เป็นตัวดำตัวขาว
เออ เอารถโจก็รอพ่อโตอยู่หรอก
ยังเบา
กองถ่ายนี่บ่โหดส่ำกองถ่ายอั่นพญเพชรสหรัฐดอก
เฮ้ย
ฮะ
อันนั้นจะว่าเกียร์ขี้ดินขี้ยา
<chuckles> เออ อันนั้นแม่ยายหมิวนี่เมื่อยเดะเพราะเลาเฮ็ด
ยายเพราะว่าถ้าเพลงดราม่าคือเหนื่อยพี่
เลาเฮ็ดฉากอะเนาะเฮ็ดฉากเฮ็ดหยังแบบว่า
ถ้าเพลงดราม่าคือเหนื่อยถ้าเพลงไม่ดราม่าคือเริ่มถ่ายกี่โมงก็ได้
สบาย
สบาย
บ่อันนั้นเจ้าต้องไปเตรียม
แมนค่ะแมนแล้วก็คนก็ใช้จำนวนเยอะมาก
นั่นไงเตรียมสถานที่เตรียมอั่นฉากเตรียมหยังจั่งซี้ แม่น
ไม่ว่าจะถ่ายง่ายหรือถ่ายไม่ง่ายพี่เหยียดโจ
ยอด ฉากนี้ไม่มีฉากแต่งงานใช่ไหม
อุ้ยไม่มีไม่ต้องแต่ง
<chuckles> บ่ต้องแต่งมักเมียเขาซื่อๆ
มาเมียเขาคือ
ไปเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนก็ได้
ใช่ แต่ถ้าท่านได้เห็นลูกพี่ถอยมาเนี่ย
ไผซะบ่สิตื่น
ก็ยังโจ แล้วคุยกับหนูเมื่อคืนเอ้า
เรามีบทในซีนบ่นี่
บอ
เอาพญาแมนถ่ายสิ่งใส่ไปถ่ายสตูบ่
เวทีเนี่ย
อ๋อถ่ายรอถ่ายเทิงเวทีอย่างเดียว
โทรหาหนูก็เลยถามว่าเจ้าน่ะส่งเพลงให้อันทีมแดนเซอร์ยังเอ้าพรุ่งนี้ถ่าย MV ถ่าย story ด้วยเหรอ
บ่ทันได้มีหยังเลย
อ๋อจำแล้วจำบ่ได้ว่าแล้วบอกว่า
ข้อยยังบ่เคยได้ยินเพลงนี้อยู่ แต่ว่าเราปล่อย teaser แล้วบ่ได้เข้าไปฟังอยู่
หนูได้ยินตอนที่นางส่งให้หนูเมื่อวาน
เออ
นางวังอีกกระถามว่าโพสเป็นยังไง คือ ก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่าเนี่ยคนได้บทนั้นบทนี้จะเข้าใจ
เออ นักแสดงก็เรียกเมื่อคืนนี่แหม
แม่แต่ยังว่า ก็เลยบอกว่าเสนอกันว่างั้นก็พี่คำมอดเลยเพราะว่าให้พี่คำมันเป็นเพลงฮาๆ
อ๋อ
พี่มอด
Action.
มันเป็นเพลงสามช่าเนาะเป็นเพลง
เพลงหมอลำ
เต้ย
เออเต้ยเต้ยหมอลำ
เอาไปเต้ยได้สามช่า พี่น้องค่ายใดที่เขามาเบิ่งนะครับ สามารถเอาไปเต้ยได้โดยไม่เก็บลิขสิทธิ์นะครับ อันนี้คือบอสโจพูดแล้วนะฮะ
สาว
เมื่อยคัก
เดินอะไรไหม
มักเมียเขา เสร็จแล้วเสร็จแล้วมุมนี่
ยกมาเด็กๆออก ยกกระพูออกนะ แล้วก็หมด